ช่วงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่วันนี้มีข่าว PEA ทุกทิศทั่วไทยมานำเสนอค่ะ ไปติดตามได้เลยค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 นายพันลบ พินโยวิวัฒน์ รักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PEA Encom ลงนามร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประมุข อุณหเลขกะ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เพื่อร่วมมือทางวิชาการและให้บริการทางวิชาการ ด้านวิศวกรรมและพลังงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 นายประการวงศ์พุทธ รองผู้ว่าการ PEA ภาค 3 นายวิหารทรัพย์เจริญ ผู้เชี่ยวชาญ 13 นายไพฑูรย์วิริยวัฒนะ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 3 ภาคกลาง พร้อมคณะผู้บริหาร เป็นสักขีพยานในการประกาศเจตนารมณ์ เป็นการไฟฟ้าโปร่งใส ของ PEA จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายสุระบัวโต ผู้จัดการ PEA จังหวัดกาญจนบุรี นำผู้บริหารและพนักงานในสังกัด กล่าวคำปฏิญาณเป็นการไฟฟ้าโปร่งใสณ PEA จังหวัดกาญจนบุรี
วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2559 นายพงศักดิ์ สิทธิพงศ์ รองผู้ว่าการ PEA ภาค 4 ตรวจงานก่อสร้างอาคารสำนักงานอำเภอพุนพินใหม่ เพื่อให้ลูกค้าที่มาติดต่องานหรือใช้บริการต่างๆ ได้มีความสะดวกสบาย และมีความพึงพอใจมากที่สุด การต่อเติมอาคารอยู่เวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง การปรับปรุงสถานีไฟฟ้าพุนพิน และงานก่อสร้างอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายกระแสไฟฟ้า โดยนายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตและผู้บริหารในพื้นที่ ชี้แจงรายละเอียดโครงการ
เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2559 นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวต้อนรับนักศึกษา หลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้า สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และทรัพยากร มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในโอกาสเข้าศึกษาดูงาน ณ สำนักงาน PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมได้รับฟังการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของ PEA และเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟของ PEA อีกด้วย
เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2559 นางจุฑาพัฒน์ แก้ววัฒนบวร ผู้ช่วยผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม PEA ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากรมที่ดิน 115 ปี ณ กรมที่ดิน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพ
เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2559 นายนิรุตเจริญชอบ ผู้จัดการ PEA เมืองพัทยา ผู้บริหารและพนักงาน ร่วมพิธีลงนามข้อตกลงการไฟฟ้าโปร่งใส ระหว่างผู้จัดการ PEA เมืองพัทยา และผู้บริหาร โดยนายสรวุฒิบุญประสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองอำนวยการ PEA เขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรี เป็นวิทยากรบรรยายการเตรียมความพร้อมเป็นการไฟฟ้าโปร่งใส ณ ห้องประชุมโรงเรียนบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ 2559 ชุดฮอตไลน์กระเช้า 115 kV สังกัดแผนกปฏิบัติการฮอตไลน์ กองบำรุงรักษา ฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา PEA เขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมบำรุงรักษาเชิงป้องกัน สายส่ง 115 kV ตั้งแต่สถานีไฟฟ้าตรัง ถึงสถานีไฟฟ้าย่านตาขาว จังหวัดตรัง ตามนโยบายปี 2559 เป็นปีแห่งความปลอดภัย ตลอดจนเป็นการป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในลายสายส่งอีกด้วย
เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2559 PEA เกาะสมุย นำรถกระเช้าปฏิบัติงานในระบบไฟฟ้า ด้วยวิธีการไม่ดับกระแสไฟฟ้าหรือฮอตไลน์ ร่วมกับกรรมการชุมชนบ้านท้องกรูด และหน่วยกู้ภัยโรงพยาบาลเกาะสมุย เข้าช่วยเหลือมิสเตอร์เจเรน ออสซี ชาวไอซ์แลนด์ อายุ 40 ปีที่เล่นพารามอเตอร์ เครื่องยนต์ขัดข้องทำให้ติดค้างอยู่บนต้นมะพร้าวสูงประมาณ 20 เมตรบริเวณบ้านท้องกรูด อำเภอเกาะสมุย โดยนำลงมาจากต้นมะพร้าว ปฐมพยาบาล และนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะสมุย อาการล่าสุดปลอดภัย ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2559 นายภัควัฒน์ สุขันธนาค ผู้จัดการ PEA จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำทีม PEA จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ จัดระเบียบสายสื่อสาร ตามนโยบายอยุธยาเมืองสะอาดและมรดกโลก บริเวณแยกอุทัยฝั่งใต้ ถึงสะพานต่างระดับ ระยะทาง 4 กิโลเมตร เพื่อทัศนียภาพที่สวยงามและเพื่อความปลอดภัย
เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2559 PEA อำเภอนาดี ออกหน่วยอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ณ โรงเรียนบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี โดยให้บริการขอใช้ไฟฟ้า และบริการอื่นๆ รวมทั้งมอบเอกสารความรู้เพื่อประชาสัมพันธ์การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย